กราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็อ่า แกะลุ้น อี พี สามนะครับ วันนี้จะมาลุ้นอ่ารุ่น เจ้าสัวชนะจนนะครับ เจ้าสัวชนะจนสิบรุ่นนะฮะ เดี๋ยวก็อ่ะเริ่มจาก อ่าฝั่งฝั่งนี้แล้วกันนะฮะ ฝั่ง มาลุ้นแรกเลยว่าจะเป็นอะไรนะครับ มาลุ้นแรกนะครับ ขออนุญาตแกะไม่แบบไม่ตัดนะครับอ่ะลุ้นแรกนะครับ เปิดปึ๊บ โอ้โหเป็นเนื้อ นะครับน่าจะทองทิพย์นะฮะรายการที่สิบสามทองทิพย์หน้ากากอัปปาก้านะครับ นะครับมาลุ้นที่สองนะฮะ กล่องนี้เบานะฮะ นะครับรุ่นแรกเป็นทองทิพย์หน้ากากอัปปาก้าครับอ่ะมาดูรุ่นที่สองนะครับจะเป็น <coughs> เนื้ออะไรนะครับ รุ่นสอง ปึ๊บ โอ้โหทอง ทองทิพย์หรือทองแดงน่าจะเป็นทองแดงหน้ากากอัปปาก้านะครับ ครับมาลุ้น อ่ะรุ่นที่สามนะฮะ ตะกี้พูดว่ารุ่นอะไรนะอันนี้จะรุ่นที่สามนะฮะรุ่นที่สามละ นะครับ ปึ๊บ ให้ของงานลงยาสักเหรียญปึ๊บอือหือ เป็น โอ้โห น่าจะทองแดงนะฮะทองแดงเลยนะวะเดี๋ยวขอดูกันนะครับ อ่ะรายการที่หกสิบห้าน่าจะเป็น ทองแดงหน้ากากอัปปาก้านะครับ ไม่มีแต่งานหน้ากากนะ <laughs> นะครับอ่ะมาดูรุ่นที่สี่นะฮะขอแบบไวๆเลยนะครับ รุ่นที่สี่นะครับ นะครับแกะรุ่น อี พี สามสิบรุ่นเหมือนเดิมนะครับ รุ่นที่สี่ ปึ๊บ ปึ๊บอือหือทองแดงหน้ากากอัปปาก้าอีกแล้วโอ้โหของงานลงยาสักเหรียญได้ไหม อ่ะมาดูรุ่นที่ห้านะครับ เอ๊ นะรุ่นที่ห้านะ จะเป็นเนื้ออะไรมาชมกันเลยนะครับ เป็นกล่องแดงๆนี้เนี่ยนะฮะกล่องแดงๆตัวหนังสือสีทองนี้นะฮะ นะครับกล่อง แดงๆนี้นะอ่ะรุ่นที่ห้านะฮะปึ๊บโอ้โห เป็นทองแดงน่าจะทองแดงหลุมดำหน้ากากทองทิพย์นะครับผู้งานหน้ากากห้าเหรียญเลย นะครับงานหน้ากากห้าเหรียญเลยนะ ดูรุ่นที่หกนะฮะ เอ้งาน ลงยาไม่แตกสักเหรียญเลย นะครับ มาดูกันว่าจะเกลือหรือ จะอะไรนะครับ <laughs> นะฮะอ่ะรุ่นนี้ปุ๊บ โอ้โหงานหน้ากากอีกแล้ว โอ้ตายแล้วเกลือนะครับคลิปนี้น่าจะเกลือนะครับ มาดูรุ่นที่เท่าไหร่เดี๋ยว อ่ะรุ่นที่เจ็ดนะฮะ รุ่นที่เจ็ดจะมีงาน ลงยาไหมมาดูกันนะครับปึ๊บเฮ้ยงานหน้ากากอีกแล้ว นะครับงานหน้ากากอีกแล้ว นะครับโอ้โห เกลือนะฮะคลิปนี้เกลือนะครับ มาดู เหรียญ อ่ะมาดูเหรียญนี้นะครับ ปึ๊บโอ้งานหน้ากาก งานหน้ากากเยอะมากรุ่นนี้ นะครับอันนี้น่าจะเป็นทองทิพย์นะฮะทองทิพย์หน้ากากทองแดงผิวไฟนะฮะ ดูรุ่นที่เก้านะฮะที่เก้าแล้วโอ้โหงานหน้ากากหมดเลย ดูแล้วน่าจะงานหน้ากากหมดนะครับ เจ้าสัวชนะจนนะครับ น่าจะงานหน้ากากหมดดูแล้วนะฮะ งานลงยาไม่แตกเลยนะจ๊ะ นะครับ <laughs> นะ ปึ๊บ โอ้งานหน้ากากอีกแล้วเกลือนะครับ สรุปคลิปนี้เกลือนะครับ นะฮะ อ่าแต่ไม่เป็นไรนะครับ อ่ารุ่นไหนดีหมดนะครับ อ่ามาดูรุ่นที่สุดท้ายนะครับจะเป็นไงจะผมว่าน่าจะเป็นงานหน้ากากชัวร์ ปึ๊บ นั่นไงงานหน้ากากนะครับ โอ้โหสรุป นะครับสิบเหรียญนะ สิบเหรียญ โอ้ยงานหน้ากากหมดเลย นะครับ งานหน้ากากหมดนะครับ โอ้โห เกลือนะฮะ งานหน้ากากสิบเหรียญเลยนะครับ โอ้เดี๋ยวผมไปดูใบรายการก่อนนะครับว่ามีลงยาบ้างไหมรุ่นนี้นะครับ นะฮะสรุปคลิปนี้นะฮะ อ่าเป็นทองทิพย์นะฮะหน้ากากอัปปาก้าทองแดงหน้ากากอัปปาก้าทองแดงลมดำหน้ากากอัปปาก้านะฮะ ทองแดงผิวไฟหน้ากาก อัปปาก้าทองแดงลมดำหน้ากากทองทิพย์นะครับอ่ะทองแดงลมดำหน้ากากอัปปาก้าทองทิพย์หน้ากากอัปปาก้านะฮะทองทิพย์หน้ากากผิวไฟนะครับ ผิวไฟหน้ากากอัปปาก้านะครับแล้วก็ทองทิพย์หน้ากาก อ่าน่าจะผิวไฟนะครับ สรุปอ่ะคลิปนี้เกลือนะครับ <laughs> คลิปนี้เกลือนะครับสิบรุ่นนะฮะเป็นงานหน้ากาก หมดเลยนะครับไม่มีงานลงยานะครับรุ่นเจ้าสัวชนะจนนะครับ เหรียญข้างหลังก็จะเป็นไก่อ่าไก่แจ้น่าจะไก่แจ้คู่อย่างเงี้ยนะฮะ กล้องไม่โฟกัสนะครับ นะครับ โหเกลือเกลือ นะครับอ่ะงานลงยาไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ นะครับค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ <laughs> นะครับก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับสิบรุ่นได้งานหน้ากากหมดเลยนะครับ นะครับขอบคุณนะครับรุ่นเจ้าสัวชนะจนนะครับ